สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูกับข้าวแบบง่ายๆแต่รสชาติอร่อยไม่ธรรมดาเลยนะคะวันนี้ก็จะทำเป็นผัดผักกาดดองใส่หมูสามชั้นคั่วรสชาติเข้มข้นกลมกล่อมทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเราก็จะมาเตรียมหั่นต้นหอมค่ะใช้ต้นหอมอยู่ที่ประมาณ 5-6 ต้นล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยหั่นให้เป็นท่อนแบบนี้นะคะเพื่อที่จะนำไปตกแต่งหน้าค่ะต่อไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนของผักกาดดองเปรี้ยวนะคะได้มาแล้วก็นำไปล้างทำความสะอาดสักประมาณ 3-4 รอบเพื่อลดความเปรี้ยวแล้วก็เพื่อลดความเค็มค่ะจากนั้นเราก็จะนำผักกาดดองนะคะ มาซอยให้เป็นเส้นๆประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนของหมูสามชั้นนะคะพอเราได้หมูสามชั้นมาแล้วเราก็จะมาเลาะเอาหนังออกให้เรียบร้อยค่ะเวลาเรานำหมูสามชั้นไปคั่วในกระทะหมูสามชั้นของเราจะได้ไม่กระเด็นหรือระเบิดใส่เราค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำหมูสามชั้นมาหั่นเป็นชิ้นที่ไม่เล็กจนเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็จะมาเตรียมคั่วหมูสามชั้นกันนะคะตั้งกระทะใส่หมูสามชั้นที่เราหั่นเป็นชิ้นลงไป เดี๋ยวเราจะใส่เกลือป่นลงไปเล็กน้อยเพื่อให้หมูสามชั้นของเรามีรสชาติ พอเสร็จแล้วนะคะก็ให้เพื่อนๆจุดแก๊สขึ้นมาใช้ไฟกลางในการคั่ว เดี๋ยวเราจะคั่วไปเรื่อยๆนะคะเพื่อให้ น้ำมันในหมูสามชั้นของเราออกมาให้หมดแล้วก็คั่วไปเรื่อยๆจนกว่าหมูสามชั้นของเราจะเหลืองเกรียมได้ที่ตามที่เราต้องการค่ะ หมูสามชั้นของเราก็คั่วได้ที่แล้วนะคะ ก็จะเอาประมาณนี้ค่ะ ถ้าน้ำมันเยอะเกินไปนะคะ เพื่อนๆสามารถตักน้ำมันออกได้เลยนะคะ พอได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่เป็นกระเทียมสับลงไป แล้วก็ผัดต่อเพื่อให้กระเทียมของเรามีกลิ่นหอมค่ะ พอได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเพิ่มความเผ็ดด้วยพริกแห้งซอย ใส่ลงไปแล้วก็ผัดต่อเพื่อให้มีกลิ่นหอม พอได้ที่แล้วก็จะใส่ผักกาดดองที่เราซอยไว้ก่อนหน้านั้นใส่ลงไปให้หมด แล้วก็ผัดต่อค่ะ เพื่อให้ผักกาดดองของเราสุกดีนะคะ ผักกาดดองของเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะ ขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆชิมดูผักกาดดองก่อนนะคะ ว่ามีรสชาติที่เค็มไหม ถ้าไม่เค็มเพื่อนๆสามารถปรุงรสได้เลยค่ะ เราก็จะปรุงรสด้วยซอสหอย ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปหมดแล้ว ให้เพื่อนๆผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถชิมรสตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ พอรสชาติได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ สุดท้ายเลยเราก็จะใส่ต้นหอมหั่นท่อนลงไปตกแต่งหน้าเพื่อความสวยงามนะคะ ผัดๆให้เข้ากันสักเล็กน้อย ได้ที่แล้วเพื่อนๆสามารถปิดแก๊สยกออกตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีทำผัดผักกาดดองใส่หมูสามชั้นคั่ว รสชาติเข้มข้นกลมกล่อมที่สำคัญทำง่ายและก็อร่อยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูค่ะสำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ